โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Legend 45 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์จากไก่สู่เทพปั้น ID Cony Soda episode ที่ 54 ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ในตอนนี้ ID ของผมเนี่ยได้ทำการปั้นมาอีก 5 วันเนี่ย ID ผมจะครบ 11 เดือนจากลูกออสตัวนั้น สถิติสูงสุดที่ผมเคยทำได้นี่ก็คือการขึ้นไปพิชิตอันดับที่ 2 ของโลก ในโหมด PVP ของเกม LINE Rangers นะ ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะดูสุดเหวี่ยงมากแล้วนะสำหรับการที่ผมเนี่ยขึ้นไปพิชิตอันดับที่ 2 ของโลกได้ภายในการปั้น 10 เดือน แต่สำหรับผมเนี่ยโลกนี้มันไม่มีรางวัลปลอบใจสำหรับที่ 2 ทั้งนั้น ผมก็เลยทำการจัด Ruby ชุดใหญ่เข้าไปใน ID นี้เกือบ 20,000 Ruby นะ ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยผมว่าไม่น่าต่ำกว่า 30,000 แน่นอน วันนี้ผมจะทำให้ทีมของผมเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นได้ถึงขีดสุดขนาดไหนกับ Ruby ขนาดนี้ โอเคครับ แผนของผมในวันนี้เนี่ยนะ ก็คือผมอ่ะจะมาทำการตามหาของเทพ อย่างเกียร์ดาบของอาคิ ที่มันสามารถให้ option เพิ่ม damage ได้ถึง 900 ถึง 1,200%นะ เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยผมจะเอาไปใส่ให้กับ Ranger ตัวบาวล็อกของผม ถึงแม้ว่ามันจะแลดูเล็กน้อยสำหรับทางด้านเกียร์ของ Ranger เพียงแค่นิดเดียว แต่ผมคิดว่ามันมากพอที่จะทำให้ทีมของผมเนี่ยแข็งแกร่งถึงขั้นไปพิชิตอันดับหนึ่งของโลกได้จริงๆเว้ยเพื่อน แล้วส่วน Ranger ตัวใหม่ของเดือนนี้อย่าง Ranger ตัว Power แล้วก็ตัวเดนจิของ collabo Chainsaw Man นะ ผมวางแผนที่จะเก็บมันไว้อย่างละ 5 ตัว คือในเดือนนี้ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่า 50,000 Ruby เนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่ด้วยนะ เพราะทางบ้านก็น่าจะรู้ดีว่าการที่จะเปิดให้ได้ Ranger พวกเนี้ย แค่ตัวหนึ่งมันก็หมดไม่ต่ำ 2,000 แล้วถ้าเป็นดวงของKORNSUSนะ แต่ถ้าเกิดจะเอาอย่างละ 5 ตัวคือผมจะต้องหมุนรอบการันตีไปประมาณ 3 รอบ 4 รอบ ผมว่าน่าจะมีประมาณสัก 20,000 30,000 Ruby เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะ แล้วก็ไปลั่นตู้กบ 9 ดาวเพื่อหากบ 9 ดาวเนี่ยมาเสริมทีมอีก ต้องมีประมาณ 8 ตัวได้ ถ้า 8 ตัวเนี่ยน่าจะหมดประมาณ 12,000 Ruby ถึง 15,000 Ruby แล้วส่วนตู้เกียร์เนี่ย ผมต้องการเกียร์ดาบของอาคีทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็เกียร์ของธาตุไม้อีก 1 ชิ้นเป็นเกียร์ 7 ดาวนะ แล้วก็ขวานของเดนจิอีก 1 อัน ถึงแม้มันจะแลดูเยอะมาก แต่สำหรับผมเนี่ย ผมต้องยอม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยของทีมผมมันจะไม่สามารถขึ้นไปพิชิตอันดับหนึ่งของโลกได้จริงๆ โอเคครับในตอนนี้ ผมคิดว่าผมพร้อมมากที่สุดแล้วว่ะในการที่จะเอาของเทพๆมาเสริมทัพของผมเตรียมตัวไปพิชิตอันดับหนึ่งของโลกโอเคครับ200 Ruby แรกผมขอทำการลำเปิดทางก่อนเลยละกันนะลูกแก้วตู้เกียร์หล่นมาครบ6ลูกเมื่อไหร่เป็นเรื่องโอเคซอยเปิดยิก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 โอ้ เออ ต้องงี้ดิวะเพื่อน โอเคครับมายังไงเอ่ยค้อนของ Power คือผมเนี่ยเปิดตู้ buff เกียร์ดาบแสงนะแต่ได้เกียร์ชิ้นนี้มาผมโคตรประทับใจว่ะเพื่อน โอเค ทางวงการเกม LINE Rangers มาซื้อใจให้เราถึงที่เลยว่า คืองานนี้ผมบอกตามตรงเลยว่ากอดคอเดินกันได้ถ้าเกิด drop แบบนี้เรื่อยๆนะรอบนี้เนี่ยผมก็ขอลั่นๆนะผมอยากได้รับเกียร์แสงมาอยู่ในการครอบครองตั้งแต่ต้นเลยมันจะได้สบายใจทั้งคลิปโอเคโอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยเพื่อนมันเอาจริงนะเนี่ยวงการเกม LINE Rangers มันให้ผมลั่นจัดเลยว่ะโอเคครับเราได้รับเกียร์7ดาวของ collabo ในรอบนี้มาเสริมแก่งอีก2ชิ้นแต่สำหรับผมเนี่ยการที่เราได้รับเกียร์7ดาวมาสำหรับผมมันใส่ได้แค่ชั่วคราวเพราะยุคนี้มันเป็นยุคของเกียร์8ดาวล้วนๆลั่นๆว่ะเพื่อนใจของผมเนี่ยนะอยากจะขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเกม LINE Rangers ใจจะขาดแล้วว่ะคลิปนี้ช่วยลั่นให้ผมทีเหอะขอเลยขอดาบแค่2อันแล้วเดือนนี้เราจะกอดคอเดินกันนะผมเรียกเลยวงการเกม LINE Rangers เพื่อนรักไอ้กอนน่ะโอเค อย่าทำกันก็พอ โอ้ อุ้ยขอร้องเลยนะครับไอ้เจกอย่าทำบังเจ็บนะครับในตอนนี้แต่ไม่เป็นไรเว้ย Ruby ของผมยังไม่มีอาการผมว่านะไอ้ตู้เมื่อกี้เหมือนเกียร์มันจะหมดตู้แล้วว่ะหลังจากโดนผมซอยไปอะผมเห็นเกียร์7ดาวตกเป็นผักเลยผมขอมาเล่นกลับมาเล่นที่ตู้ขวานหน่อย โอ้ตู้ขวานแม่งก็งอมว่ะเพื่อนได้รองเท้านันยางมาคู่นะเดี๋ยวผมต้องลองซอยเพื่อเช็คสถานการณ์ของตู้นี้อีกสักรอบหนึ่งว่ะเพื่อนโอเคครับถ้าผลงานในรอบนี้เนี่ยไม่ออกเกียร์ธาตุไม้มาผมน่าจะต้องไป ที่ตู้เดิมนะเพราะว่าตู้เดิมเนี่ยวงการเขาน่าจะเติมของแล้วแหละโอเคครับกลับไปที่ตู้เดิมดีกว่าตู้บนผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่ตู้นี้แหละ เปิด โอ้โห อุตส่าห์เล่นทีเผลอกะแบบผมกะรวบทีเดียว6ช่องเลยเว้ยแบบเกียร์7ดาว8ดาวตกกันมาลืมๆอะไรแบบนี้อ่ะ ผมโดนเล่นงานว่ะโอเคเพราะว่าผมกลับมาเปิดแบบอนาล็อกดีกว่าเพื่อนเปิดมืออ่ะเปิดทีละครั้งผมว่ามันกว่านะเปิดแบบรวบทีเดียวอ่ะผมรู้สึกเลยนะ ผมลองมาแล้วเมื่อวานนี้ผมลองประมาณ 2,000 Ruby ไม่ได้อะไรเลยแต่เปิดค่อยๆกดทีละครั้งผมรู้สึกว่ามันลั่นกว่าเยอะเลย โอเค โอ้โห ผมว่าเริ่มเป็นเรื่องแล้วว่ะ หลังจากตอนช่วงแรกนะที่มันซื้อใจผมเต็มๆมาตอนนี้เปิดไปเปิดมาผมมีอาการได้ไงไม่รู้อ่ะเพื่อน อย่างเงียบ คนจะเกิดจะคุมกำเนิดผมทำไม มา7 ดาว 8 ดาว โอ้โห เริ่มโดนมันเอาคืนว่ะเพื่อน โอเคครับ ในตอนนี้ ผมเริ่มมีอาการนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีอาการมาก เพราะว่าตอนช่วงต้นเนี่ยมันทำเอาไว้ค่อนข้างดีมากนะสำหรับทางด้านตู้นี้ ดัมเบลของเลียวนาดขวัญใจห้องทดลอง คือในช่วงนี้ผมพยายามที่สะสมเขี้ยว สะสมคัมภีร์ทุกอันเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มทีมผมอัพเกียร์เรื่อยๆนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมเปิดมาก็หลายแล้วล่ะเพื่อน แต่ว่าผมยังไม่ได้รับเกียร์ดาบที่ผมต้องการเลย แต่ว่าเกียร์ที่ผมไม่ต้องการกลับมาค่อนข้างเยอะนะ เอาหน่อยดีว่าวงการเกม LINE Rangers ผมKORNSUSเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนวงการอย่างเป็นทางการอย่างดีโดยเสมอมานะ ผมคนเดียวเทียบเท่ากับสายฟรี 100,000 คนน่ะ การเติม Ruby ของผมในแต่ละเดือนได้แทบจะสามารถจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานได้ตั้งหลายคน วอนวงการเกมไม่ทำกันนะเว้ย โอเคครับ ในตอนนี้ ลั่นต่อ โอ้โห ยับจัด ผมจะทำการเปิดแบบข้าม 5 ครั้ง ถ้าเกียร์ 8 ดาวหรือ 7 ดาวไม่หล่น ผมยอม ผมกลับไปเปิดอนาล็อกแบบที่ผมรักดีกว่า โอ้โห ยิ่งเปิดยิ่งแสบ คือมันจะแสบคูณ 2 นะ เพราะว่ามันรู้ผลเร็วมากเกินอ่ะ โอ้โห ตอนแรกผมก็ว่าอาการผมมันจะไม่ออกมากกว่า แต่ว่าตอนนี้อาการแม่งออกจริง โอ้โห รู้เรื่อง โอเคครับ ผมว่าผมกลับไปเปิดแบบเดิมดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดเพิ่มอีกประมาณ 2-3 พัน Ruby เนี่ยผมน่าจะถึงกล่องการันตีกล่องสุดท้ายแล้วนะ หรือว่ากล่องเลือกเกียร์ คือ patch นี้เนี่ย ถ้าเปิดเกียร์เนี่ยการันตีจาก 7,000 Ruby มันจะเหลือ 6,800 Ruby นะ โอเคครับ ในตอนนี้ผมฝากทางบ้าน เป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องKORNSUSของผม ได้หาทรัพยากรขึ้นไปยืนอยู่จุดสูงสุดของเกม LINE Rangers ทีเถอะเพื่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะ กดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วย ในจังหวะนี้ที่ผมจิ้มเข้าไปที่ตู้เกียร์รัวๆเนี่ย จิ้มเข้าไปที่เกียร์รัวๆผมจะชิงทีเผลอของเกม LINE Rangers นะ เดี๋ยวเจอไอ้กรรักเผลอยิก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 โอ้ อุตส่าห์เล่นทีเผลอแม่งยังโดนว่ะ วงการเกม LINE Rangers เข้าสุดจริงว่ะเพื่อนรอบเนี้ย คือเปิดไปเปิดมาในตอนเนี้ยผมพูดตามตรงเลย การที่เกียร์ไม่ออกอ่ะมันเป็นเรื่องสำหรับผมมากๆนะ เพราะถ้าผมเปิดรอบนี้เสร็จเนี่ย ผมจะได้กล่อง ที่ 2 แล้วนะสำหรับทางด้านกล่องการันตีเกียร์ใน collabo รอบนี้ แล้วถ้าผมเปิดเพิ่มอีก 1,800 Ruby หลังจากนี้เนี่ยผมจะได้กล่องเลือกเกียร์ ซึ่งมันเร็วมากแล้วผมไม่อยากจะเปิดเกินงบผมสักเท่าไหร่นะ ผมอยากจะเก็บ Ruby ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไปลั่นตู้ตัวทำตัวซ้ำกันเปิดพรสวรรค์ให้สุด ใส่เกียร์ให้สุด ผมคิดว่า 2 ตัวนั้นน่าจะพาผมขึ้นไปพิชิตอันดับ1ของโลกได้นะ ในสัปดาห์ที่ผมคาดหวังเอาไว้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยจะสู้ดีเลยจริงๆ คือเกียร์เนี่ยผมเปิดย้ำมาขนาดเนี้ย เกียร์หน้าตู้มันต้องหลุดมาให้เราเพิ่มได้แล้วมั้ง หลังจาก 400 Ruby แรกที่ผมทำการไล่ลำไปนะ หลังจากนั้นคือผมโดนยาวยาวจัดๆยาวจนจะครบอยู่แล้วอะเพื่อน โอเคสำหรับใครที่มี Ruby น้อยๆนะ ผมบอกเลยทางเบี่ยงอย่าเสี่ยงเดิน ตู้นี้มันเอาคุณสุดแน่ ขนาดผมที่พก Ruby มามากมายมหาศาลขนาดนี้เพื่อมาข่มขวัญตู้กาชา ผมยังไม่สามารถเอามันอยู่ได้เลยว่ะเพื่อน โอ้โห ยิ่งเปิดยิ่งโดนว่ะ คือตู้เนี้ยมันไม่เคยสนใจว่าคุณจะมี Ruby เท่าไหร่หรือว่าใช้นิ้วไหนในการกด มันสนแค่ว่าคุณที่เป็นคนเปิดเนี่ยจะงอมไหมหลังจากการเปิดเสร็จ มา ขอลั่นๆนะเว้ยรอบเนี้ย เปิด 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 นาฬิกาเบนเทนดีวะ โอเค ก็สำหรับทางด้านเกียร์ชิ้นนี้เนี่ย ผมดีใจนะที่ผมได้มัน แต่ผมมีมันค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับทางด้านเกียร์ช่องสุดท้ายของสายพลัง ยังไงผมก็ยังต้องการเกียร์ 8 ดาวในรอบนี้เท่านั้น วงการเกม Ranger อย่าทำให้ผมผิดหวังนะ เพราะเหลือโอกาสอีกแค่ไม่กี่ครั้งแล้วที่ผมจะเดินทางไปจนถึงกล่องเลือกเกียร์ โอ้ เอาดีๆ โอ้ย เหลือ2ครั้งสุดท้ายว่ะ ถ้าเป็นในภาษาแบบ Nintendo หรือว่าเป็นภาษาของPlay 4 อ่ะ เขาจะเรียกกันว่า จอยจะหลุดมืออยู่แล้วอ่ะเพื่อน มือไม้แม่งอ่อนไปหมดตอนนี้ รอบสุดท้ายลั่นๆนะ ลั่นๆนะเว้ย โอ้โห มันเอาผมงอมสุดว่ะ เชื่อผมแม่งเสียการเฟลจัดอะตอนนี้ โอเค คือตอนนี้ระบบใหม่อ่ะมันทำให้เราอ่ะสามารถใช้คะแนนความเกลือเลือกแลกกบแลกของได้เลยเว้ย ผมมองว่าของอ่ะดีทุกอย่างนะ ผมว่ามันใกล้ที่จะถึงเวลาที่เราจะไปสร้างชื่อกันแล้วว่ะเพื่อน ในกล่องการันตีเนี่ย ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าผมจะได้อะไรมาเสริมแกร่งให้กับทีมผมบ้างอ่ะ แต่ใจของผมเนี่ยนะต้องการเกียร์ 8 ดาว เกียร์โจมตีทั้ง 3 ชิ้นให้ครบอะเพราะว่าในอนาคตผมไม่รู้เลยว่าเกียร์ชิ้นไหนเนี่ยมันจะเอาไปใส่ให้กับตัว meta ในอนาคตได้บ้าง โอเคครับ แต่ก่อนที่ผมจะทำการเริ่มลำตู้นี้นะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆ ที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกันนะ โอเคครับ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมไหม ขอเลย เกียร์ดาบแสง ไป โอ้โห คันหัวเลยว่ะเพื่อน ตอนนี้ อาการแม่งออกจัด โอ้กลืนน้ำลายไม่ลงเลยอ่ะ โอเค อันนี้ละขอหน่อยลั่นแน่แม่จ๋า แม่จ๋า เออ ดี ฮู้ อย่างน้อยผมก็ได้ขวานเดนจิแล้วว่ะเพื่อน โอเค ในรอบนี้ผลลัพธ์ของ 6,800 Ruby นะ ผมได้รับเกียร์โจมตีครบทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยมาอยู่ในการครอบครองนะ ผมถือว่าผลลัพธ์ของผมเนี่ยมันไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากจนเกินไป เพราะว่าจากตู้เนี่ยเราได้รับเกียร์ค้อนของ power แค่อันเดียวมันทำให้ผมเหนื่อยจัดๆเลย แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพเกียร์จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งใน candidate ในการขึ้นไปชิงบัลลังก์อันดับหนึ่งของโลกที่น่าจะต้องตึงมากเพราะว่าเกียร์ทุกอย่างทรัพยากรทุกอย่างของทีมผมมองตรงนี้เลยนะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะแพ้ใครแล้วอ่ะในตอนนี้ เหลือแค่เล่นให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะ ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยผมขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลย ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องKORNSUSของผมนะ